บ้านเกิดที่นี่จังหวัดขอนแก่น
คนหนองเรือ
คนหนองเรือ
อ๋อ หนองเรือซิตี้
ใช่แล้ว
โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาเลย
ก็เป็นอยู่หลังเวทีเสียนโหลดง่ายกว่าอีก
ทีละคนนะมึง
เอาเขาบอกยางมานี่
มาเลยคุณพี่วันนี้เอามา50 บาท เออ
ค่ะแต่ว่าปากกัดอยู่ได้ค่ะ
ไอ้สั่งเอาบอกขวดโอเค เดี๋ยวผมแถมฝาเปล่าให้ไอ้ด้วย เอาไปหนึ่งขวด โอเคป่ะ ผมขอพี่ชายสุดหล่อ ของคุณพี่เอา10 ขวดใช่ไหม 10 ขวดไปเลย อยากหมุนอยากหมุนอยากล้วงเอาจับไข่ก็ได้อ่ะจับไข่เลย ล้วงไข่เลย
ได้อยู่ได้อยู่
จริงเหรอต้องใส่ผักผิดเด้อผิดเด้อเอ้าพัดอีกหน่อย50 กีบ
ผมต้องถอดแมว
พัดมาเลยพี่จ๋าเอาไปเลยพี่เอาไปวีแล้วสนุกเลยพี่จ๋า เอาวีอีกเลยจ้ะวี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 เอา เฮ้ยครับครูสองเอาแถมไปอีกหนึ่งขวดดีกว่าเอาแถมมาถูกดีกว่าเดี๋ยวจะเมื่อยมือซะเปล่า เอาไปนั่งพัดกันสองอันเดี๋ยวมือเดียวก็แย่อยู่แล้ว
ถ้าพาสุกแบบบ่ต้องยิ้มแหม
ประกาศใครเอาปากกาไปนะครับเขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วกรุณาเอาปากกามาคืนด้วยนะครับ ใครเอาปากกาผมไปขอให้คืนนี้ไม่ได้รางวัลนะครับ
ขอให้ซื้อไปคืน10 ขอ
ให้ท่านไม่ถูกหวยอีก44งวด
ขอให้อีก5 งวดครับ
เป็น49งวดเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอาปากกาเราไป
คุณจะได้เลข6
ท่านจะถูกจับ
เป็นปานนั้นตีเดียวเนี่ยบอส เป็นปานนั้นตีเดียวเนี่ยเดียวเนี่ย โอ้ มักผู้สาวก็บ่บอก
พร้อมยัง MC เราพร้อมแล้วสาวสวยส่งต่อให้กับทีมงานสาวสวย
แต่เฮางามคือพวกมานี่เฮาบ่ได้มายืนจังซี่ดอก
ห้องเดียวกันเลยนะ
เรามักแท้เด้เนี่ยรุ่นเนี่ยบอส
แล้วเข้าทำไมในห้องเดียวกัน
เรามรดกหลายเด้ปีหนังความนี้
มีฮอดรถวีแซ่พุ่นน่ะ
ผิดอย่างเดียว ตัวบ่ใส่ชุดสีเหลือง
บ้าบอจริงๆเลยคิดว่าถุงพลาสติกก็ดีจ้าน้องหนู
เน้น
น้องหนูจ๋าทางนี้เลยลูก อ้อยมาเร็วเอาพ่อเอาแม่มาเขียนชื่อนามสกุล วันนี้แจก
มื้อนี้ชมฟรีค่ะ มาได้เลยค่ะ พุทธมณฑลอีสาน
วันนี้แจกทอง 3,000 บาท2รางวัลนะจ๊ะ
อยู่อำเภอเมือง
เอาส่งต่อให้สาวสวยสองท่านด้านหน้าเวทีประจำแล้วกันครับเอาเสียงปรบมือดังครับต้อนรับน้องน้ำฟ้าและน้องใหม่นี้
ขอนแก่นค่ะ เอ้า เจ้าของเพิ่นมาแล้วไอ้กันชัยเจ้าโดนแท้ มือ เออคิดฮอด คิดฮอดเพิ่นเนาะ
ในคอนเทนต์ในคอนเทนต์ มันมีสัญญาณเนี่ย
เอาอย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป โอ้ FC กำลังทยอยมาเรื่อยๆเลยค่ะมื้อนี้
อยู่เดี๋ยวนี้เลย
เริ่มสิเชื่อแล้วล่ะว่ามันเป็นเรื่องจริง พ่อกรรชัยมาผู้บ่าว ปกติ อุ๊ย อุ๋งอิ๋งบอกว่าปกติว่าซั่น
อุ๋งอิ๋งแม่ขอถ่ายรูปนำแน่
จ้า ป๊าด มื้อนี้ต้องคนหลายแท้ๆเลย เพราะว่าศิลปินดังเพิ่นออกมา ป๊าด บ่เคยเห็นออกมาจักเทื่อแหม โอ้ ป๊าด บ่เห็นลาวออกมาจักเทื่อ โดนๆเทื่อ ออกมาหยังจ้า ป๊าด โอ้ คือดีแท้ มาเฝ้ามีไก่พร้อม อุ๊ย <laughs> เอ้า ไผทักมา ไผทักมาเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าว่ามันบ่ตื่นเต้นดอกเจ
เอ้า คิดถึงเมื่อกี้เนี่ย เจ้าฟ้าวพูดขึ้นบักอย่างไว โอ้ เดี๋ยวไปรีเบิ่งเด้อค่ะ เมื่อกี้มีข้อความเด้งมาว่าอิหยัง คิดถึง ว้าย
ใส่นี่
อิหยังก็จ้ะ
เสี่ยนนท์ไปใส่นี่
ไปเข้าห้องน้ำจ้ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่เลยค่ะ แจกของบนเวทีเลย
อะไรนะ อะไรนะ จ้า
คนนี้ดูตลอดเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แกดูคลิปตลอดทุกคลิป
<laughs> เอา
เองเลย
ไปถ่ายกันเองบ่เนี่ย จีบกันบ่
ฟิล์มอันฟิล์มขอบกล้องแตก แต่ว่าเทั้งซูมเทั้งอันเทั้งขยายบ่มั่วจักกล้อง
เออ
หนูก็เลยบอกว่าแสดงว่ากล้องเนี่ยปลอม เขาใส่มาหล่อซื่อ
โอ้ช่องนี้มักถ่ายผู้สาว <laughs> ปาดมือมีกไหม โอ้ปาดมื้อนี้คือดังมวนแท้บ่แม่นปัดแก้มมื้อนี้มวนแท้ค่ะ น้องหญิงมาเจอมิกให้แล้ว ปาด FC ก็จะทยอยมาเรื่อยๆเลยค่ะ คนลังเข้ามาค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
มันที่จอดรถผมอันนั้นที่บ้าแล้ว คนพ่อ
ได้แนวปัดแก้มไหมแล้ว
เอาแม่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 เดี๋ยวให้ถ่ายคลิปก่อน
โอ้คุณอ่ะทำความสะอาดมีไข่พร้อม เอาคือซูมไปทางพุ่นจ้า โอ้มือมีสาว
ลงนะ
อย่าให้มันขาดนะลูกป้าทำความสะอาดให้พร้อม
ผมมิกมาจากญี่ปุ่นนะครับ เซมากุเตะ
อุ้ย
เข้ามาเซมากุเตะ
เซมากุเตะ
<laughs>
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาออกมาขาย
เออ ก็บอกมาไว้หม้องนี้
อยากเอามาขายอยู่หม้องนี้
เออ คนหลายเลยมื้อเนี่ย เผลอแป๊บเดียว
โอ้ยคือล่ำบ่ได้
เต็มแล้วค่ะ
เสียงเมิบแล้ว
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ขอบคุณค่ะ